สวัสดีครับ ช่อง dit shop มาตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนทำ ห้า ขั้นตอนของการทำภาพนิ่งให้เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวด้วย Meta AI มากันเลยครับ คลิกที่เมนู Meta AI คลิกที่เมนู สร้างวิดีโอจากรูปภาพของฉัน เลือกรูปภาพในโทรศัพท์มือถือ ในคลิปนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นน้องน้ำหวานหมาน้อยน่ารัก รอไม่นานจากภาพนิ่งก็เริ่มขยับมีชีวิตชีวา พิมพ์คำสั่งพร้อม ฉากแปลงร่างสุดแฟนตาซี มีละอองแสงลอยรอบตัว พื้นหลังเปลี่ยนเป็นโลกเวทมนต์ เต็มไปด้วยผลึกเรืองแสง กล้องเคลื่อนช้าแบบภาพยนตร์ เพียงไม่กี่วินาที ภาพก็จะเคลื่อนไหวมีชีวิต มีมิติ และเต็มไปด้วยแสงสีแบบภาพยนตร์ ตามคำสั่งพร้อมทุกอย่าง เราจะเพิ่มสไตล์ให้วิดีโอออกมาในแนวแฟนตาซี หรือให้เหมาะสมกับฉาก เช่น แฟนตาซี ก็จะเป็นรูปแบบสำหรับฉากเวทมนต์ระยิบระยับ Nature สำหรับฉากแสงแดดและสายลมธรรมชาติ โรแมนติกสำหรับบรรยากาศอบอุ่นและเรื่องมูลหัวใจ เพื่อให้คลิปดูสมจริงและอลังการยิ่งขึ้น แค่ไม่กี่วินาทีภาพนิ่งของคุณก็จะเคลื่อนไหว ราวกับมีเวทมนต์ เมื่อได้สไตล์ตามต้องการแล้ว เราก็มาเพิ่มเพลงกัน เลือกแนวเพลงให้ตรงกับวิดีโอ แล้วเราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ทั้งสวยทั้งมีพลังความรู้สึก จากนั้นก็ถ้าอยากเก็บไว้ดูก็บันทึก หรือถ้าอยากโพสต์ลงในเพจ ก็คลิกโพสต์ลงในเพจให้คนอื่นได้เห็นด้วย ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และอย่าลืมกดบันทึกเพื่อฝึกทำตามขั้นตอนต่างๆ นะครับ